ข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หัวข้อ topic วันนี้นะหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าในกรณีถ้าเราไม่มีโทรศัพท์นะครับ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เดินทาง ไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนจะลงทะเบียนก็ลำบากนะครับ แล้วจะลงทะเบียนอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในหัวข้อเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ถ้าไม่มีโทรศัพท์ลงทะเบียนได้ที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะสำหรับ หลายท่านนะครับ หลายท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟน คือต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละคนมีฐานะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาไม่มีสมาร์ทโฟนที่เป็น ทัชสกรีนน่ะที่มีแอปโหลดแอปได้ไม่มีเขามีแต่เป็นปุ่มกดเนาะมีเป็นโทรศัพท์ปุ่มกดเฉยๆซึ่งไม่สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านทางรัฐนะครับได้อยู่แล้ว เพราะนั้นเมื่อไม่มีตัวสมาร์ทโฟนตัวนั้นนะครับ เราก็มีนะทางรัฐบาลนะครับได้มีการจัดตั้งจุดให้บริการหรือ Walk in จำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โดยประกอบไปด้วยศูนย์ดิจิทัลชุมชนนะครับ จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศนะครับสอง ที่ทำการไปรษณีย์นะจำนวน หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศยกเว้นไปรษณีย์ที่เป็นเอกชนนะครับ อนุญาตเอกชน และร้านค้าให้บริการอันนี้เขาจะไม่มีนะ สาม ธนาคารออมสิน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศก็ไปได้ที่ธนาคารออมสินนะครับ สี่ นะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศนะครับ ก็สามารถไปได้เลย โดยจะเปิดนะครับให้ทำการลงทะเบียน Walk in เนี่ยวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ถึง สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เพราะฉะนั้น มิต้องกังวลนะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่ต้องกังวลว่านะครับถ้าไม่ได้ลงทะเบียนภายใน สิบห้า กันยานะครับจะเสียสิทธิ์ไม่ต้องกังวลนะอันนั้นสำหรับกลุ่มสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะนั้นเมื่อเราไม่มีสมาร์ทโฟนเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ก็ไปรอลงทะเบียน โดยการ walk in นะครับวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ครบ.ชุดใหม่มาและมีการประกาศเงื่อนไขรายละเอียดหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลอันนั้นค่อยว่ากัน อันนี้ต้องพูดก่อนนะ พูดดักไว้เลยนะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว คือตอนนี้ยังยึดของเดิมอยู่ เพราะยังไม่มีมาตรการของใหม่มานะครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เรารู้แล้วมีทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แห่งทั่วประเทศนะครับ ทุกท่านจะได้ไปถูกนะว่าจะไปกันที่ไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ สามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะ พวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาด เพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้ เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ สามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับ แบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับ ใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริง เช่น การันตีได้เงินเร็ว สมัครปุ๊บได้เงินปั๊บ ไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกัน ให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ สาม บอกให้โอนเงินนะ อ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกัน เงินมัดจำนะครับ สุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วนคู่ดีลนะครับ ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูกจะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA REVIEW นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ